สวัสดีครับกระแสข่าวดัง มาแล้วครับ คลิปแตงโมโดนผลักตกน้ำกระเด็นออกจากเรือ คลิปแตงโมนิดาโดนผลักตกน้ำกระเด็นออกจากเรือ จากกรณีแตงโมนิดานักแสดงสาวชื่อดัง ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นต้องบอกเลยว่านักสืบโซเชียลทำงานหนักมาก แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวล่าสุดพบว่าทวิตเตอร์รายหนึ่งได้เผยภาพและคลิปคล้ายกับนักแสดงสาวแตงโมขณะที่ตกน้ำ และคลิปที่ชาวทวิตเตอร์รายหนึ่งได้นำมาให้ดูระบุว่าอยากให้ทุกคนลองซูมคลิปนี้จะเห็นรูปร่างเป็นรูปร่างผู้ชายเหมือนกำลังตบตีทำร้ายร่างกายก่อนจะผลักกระเด็นลงน้ำเราเห็นแบบนี้ #แตงโม #แตงโมตกเรือโพสต์ดังกล่าวเป็นภาพคล้ายมีคนกระเด็นออกจากเรือ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ